สวัสดีจ้า วันนี้เรามาเที่ยวบ้านหมูนะคะวทวี ฟาร์มใช่ไหมคะนะคะ ก็มาพบหัวหน้าหมูค่ะนี่หัวหน้าหมู หน้าตาเป็นแบบนี้นะหัวหน้าหมู นั่นรองหัวหน้าหมูค่ะ รองหัวหน้าหมูนะคะ ค่ะ ก็พาเราเที่ยวชมนะคะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะคะ มาดูแม่หมูกันนะคะ ปกติเนี่ยคนเราเนี่ยมีลูกนะคะคนเดียวก็เลี้ยงยากแล้วนะคะ <laughs> นี่มาดูแม่หมูกันนะคะ มีกี่ตัวคะ ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็วิ่งเล่นนะ นี่วิ่งเล่นไปทั่วเลย ใช่ตามจุดต่างๆนะคะ ตามแต่อารมณ์ของเขานะคะจะเป็นไปนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้3ตัวนะคะ อันนี้ยังน้อยไปค่ะ ยังน้อยไป อุ้ยตกใจนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่อันนี้สวัสดี
กลางวันเขาก็จะมาเข้าคอกของเขาเอง
นี่ค่ะแม่หมู เจอแล้วลูกหมูเยอะแยะเลย มีกี่ตัวดูสิ สบายดีไหม นี่ก็คือหมูนะคะหมูที่เลี้ยงตามธรรมชาตินะคะ เป็น นอกดอนะคะนอกดอค่ะนู่นเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดรวมพลของ หมูนะคะ แม่หมูลูกหมูอยู่ตรงนี้นะคะ มีความสุขไหมพวกเรา มีความสุขนอนนะคะ นอนเอกเขนกอยู่นะคะ แล้วก็เขาก็จะปล่อย มารับ เชื้อโรคนะคะ แล้วนะคะ เขาก็จะวิ่งเล่นนะคะ ตามถนนนะคะ ไปเรื่อยๆ <laughs> แล้วก็กลับเข้ามานะคะ นี่ค่ะบริเวณฟาร์มของเรานะคะ ตอนนี้กำลังให้อาหารนะคะ อาหารของเขาก็จะมี รำข้าวนะคะ เป็นต้นนะคะ ตัวนี้ชื่ออะไร มันชื่ออะไรครับ ไม่ตอบ ไม่ตอบนะคะ เพราะว่ากำลังดูแลลูกๆอยู่นะจ๊ะ เขากำลังจะนอนนะคะ นอน มีความสุขมากเลยค่ะ นอนเพื่อที่จะให้ลูกมาดื่มนม นี่เลยค่ะ บรรยากาศ ดูดนมนะคะ เวลาเราดูดนมแม่เป็นอย่างนี้ไหมคะมาดูกันนะคะ โอเคค่ะ มีกี่ตัวคะพวกเรา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12โหลหนึ่งพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวนะ เราต้องเห็นใจคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็ นอนเอกเขนกนะคะ นะ ประมาณนี้ค่ะดูนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ทีนี้มาดูนะคะ อีกครอบครัวหนึ่งนะคะ ครอบครัวหมูจ้า นี่หวัดดี อ๋อ นะคะ หลายคอก หลายคอก ว่างๆนะคะ เด็กๆก็มาดูได้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เรื่องหมูหมูผ่านไปแล้วจ้าวันนี้จ้าหวัดดีจ้า บ๊ายบาย เย้